การทดลองเรื่องจำลองการเกิดหินตะกอน อุปกรณ์การทดลอง ขวดน้ำพลาสติกใสขนาด 1,500 ลูกบาศก์เซนติเมตร 3 ใบ กรรไกรหรือคัตเตอร์ 1 อัน เทปใส 1 ม้วน กรวดหยาบ ทรายหยาบ และทรายละเอียด ชนิดละ 170 กรัม บีเกอร์ขนาด 500 ลูกบาศก์มิลลิเมตร 1 ใบ น้ำสะอาด 1,500 ลูกบาศก์เซนติเมตร ช้อนพลาสติก 1 คัน วิธีการทดลอง ตอนที่ 1 การสะสมทับถมของตะกอน เตรียมขวดน้ำพลาสติกใสขนาด 1,500 ลูกบาศก์เซนติเมตร จำนวน 3 ใบ ใบที่ 1 ให้ตัดบริเวณปากขวด ใบที่ 2 และใบที่ 3 ให้ตัดบริเวณปากขวดและก้นขวด แล้วเชื่อมต่อกันให้สนิทด้วยเทปใสดังภาพ ใส่น้ำสะอาดลงไปในขวดน้ำ ให้มีระดับความสูงของน้ำต่ำกว่าจากระดับปากขวดประมาณ 10 เซนติเมตร ผสมกรวดหยาบ ทรายหยาบ และทรายละเอียด อย่างละ 170 กรัม ลงในบีเกอร์ และใช้ช้อนพลาสติกหรือแท่งแก้ว คนสารผสมตะกอนขนาดต่างๆให้เข้ากัน เทของผสมในข้อ 2 ลงในขวดน้ำที่เตรียมไว้ สังเกตลำดับของขนาดตะกอนในการตกตะกอน บันทึกผล แล้วตั้งทิ้งไว้สักครู่ ทำกิจกรรมใหม่อีก 2 ครั้ง โดยผสมและเทตะกอนขนาดต่างๆ ลงในขวดน้ำใบเดิม สังเกตลำดับการเรียงตัวของขนาดตะกอนภายในขวดน้ำ และบันทึกผล ผลการทดลอง ลำดับการเทส่วนผสม ครั้งที่ 1 ลำดับการตกตะกอนจากล่างถึงบน กรวดหยาบ 1 ทรายหยาบ 2 ทรายละเอียด 3 ครั้งที่ 2 กรวดหยาบ 1 ทรายหยาบ 2 ทรายละเอียด 3 ครั้งที่ 3 กรวดหยาบ 1 ทรายหยาบ 2 ทรายละเอียด 3 สรุปผลการทดลอง เมื่อเทตะกอนขนาดต่างๆกันลงในขวดน้ำ ตะกอนที่มีขนาดใหญ่กว่าจะตกตะกอนก่อน และทับถมกันเป็นชั้นอยู่ด้านล่างของขวดน้ำ ส่วนตะกอนที่มีขนาดเล็ก จะตกตะกอนภายหลัง และจะสะสมทับถมกันอยู่ด้านบนตามลำดับ เมื่อเทตะกอนซ้ำ3ครั้งทำให้สังเกตเห็นการสะสมและทับถมของตะกอนขนาดต่างๆแยกกันเป็นชั้นได้อย่างชัดเจน